สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่สุขุทุกคน วันนี้พวกเราที่เดินทางไปสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง ไปยังกะถ่ายติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เราสิจับเป็ดไปฝากเพิ่นเนาะพี่น้องเป็ด
ไปแดกก็ปิ้งไก่เอาเว้ย
เอ๋มะ น้ำ จับเป็นสี่โตวคือสี่ก็อยู่ดอก
ว่าเอกมาเฮ็ดแนวขึ้นหน้าขาวเถอะเว้ย
จุฬาเฮิร์บ ซีโต้นวนี่
บาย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 เนี่ย
สิปิ้งขึ้นรถทั้งดัง สิปิ้งขึ้นรถทั้งดังหมด พอดีพอขับไป ปิ้งขึ้น
ตายวันนี้เนาะเพื่อหอดสวรรค์เนาะ
โอ้ยยังสิตาย
อีพ่า
แต่เขาฝากคนส่งนะยังบ่ตาย
ความจริงยัง
ห้ากระสอบที่กับโบหัวเนาะ
บ่บ่เป็นหยังหรอก
น้ำโป๊กอะไรมันหัก มันแดดได้
ฮะ
มันดมแล่นเด้อมันสิจอดใบ
โดยโดย เขาจะไป อันนั้นนอนผุนเนาะประมาณสองคืนนี่แหละพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปกับทีมงานหลายคนเนาะบ่าวเอบ่าวสกลบ่าวแต้วแล้วก็บ่าวน้อยบ่าวซุกเนาะพี่น้อง
ซุปเปอร์ขี่รถจักรไป
เออบ่าวซุกเพิ่นสิลองรถใหม่เพิ่นเนาะเพิ่นสิขี่รถจักรไปเนาะพี่น้อง เฮาก็สิขี่รถใหญ่ไปสามสี่คนเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามชมนำกันมาเฮาสิฮอดผุนจักโมงเฮาสิออกประมาณเก้าโมงปลายเนาะแล้วก็
ชั่วโมงเลย สามโมง
อืมประมาณเก้าโมงเฮาสิออก กลับไปเบิ่งนำกันมาสิฮอดสวรรค์จักโมงเนาะพี่น้องไป
เดี๋ยวไปวายมีแอนตี้
ไปกันเลย เดี๋ยวสิให้อันนั้นอันนั้น เอื้อยเนาะมานอนนำพี่น้องมามาอยู่เป็นหมู่กับสายป่านนั่นแหละ มาอยู่เป็นหมู่พิงไปเบียก ไปเบียกเนาะสองมื้อพี่น้องไปมาหาประวัติแถวเนาะ
พวกเขาอันมุ้ยก็บอกกระเป๋าหน่อยเนาะ กูบอกว่าเฮ็ดกระเป๋าใหญ่ๆ
กระเป๋าซ้ำนี่แหละมันจะได้ไปยัง
นี่กระเป๋ากันพอดีไอ้เดียว
ผู้ให้คงจะวันนี้ เติบบ่
ไป
คือ
ไปมาเนาะ
เออ
สวัสดี สิว่าไปใช่หน่อย
สวรรค์มาแม่เอาหนองเนาะ เส้นทางเขาหวานนาคามพี่น้อง
ว่าสุกสมารถที่เด้อนะว่าสุก
กำลังออกมา มาสู่ปูตุก ท้ายแต่จะขี่มัน
นะว่าสุกสมาธิเอ็นนะว่าสุก
ไปขี่
เฮ้ยถามเอ็นี่ติ
ตัวเดียวมัน
ส่งวิสา
ฮะ
เอาไปนอกก็ได้บัดพ้นตกเขาจะเอาเขาเขาจะแดนไปเขา
อุ้ยไปถือธงถือไทยมาคือ
คืออย่างเงี้ยเดี๋ยว
ฮะ
หมอหมอเอ็นซื้อดัชนี
เอากระจกเบานะมันมัน
นี่มันบอกแล้วผมบอกแล้วมัน
แม่กินข้าวอยู่ไส
น้าปุ้งพุ่นนะ
แบะเดี๋ยวสิไปเลย
ได้กินข้าว
บ่ทันได้กินข้าวเช้าวะนี่
มันถ้าได้กินข้าวเช้าบ่สิแวะหยังก็ไปเลยไอ้หมอนไปกินเออ ไปกินอยู่พุ่นนะ
ไปกินอยู่เซโน่พู้น
เออ ตอนนี้เฮาหากหอดหน้าปงเนาะพี่น้อง แต่เครื่องชั่วโมงแล้ว มาสุกบ่เห็นสน <laughs> ขี่รถจักรมันง่ายเนาะ
บ่เห็นเลย มันไวกว่าใส่
มันไวกว่า
เสี่ยวใส่เสี่ยวเนื้อเนาะ
เออ อันนี้มัน
มันสองหล่อเลย
สองล้อมันสบาย เอาเมื่อคืนที่เราจะแวะเติมน้ำมันกัน น้ำมันลิตรอะไรมันนี่ ใส่ผัน
ใช่โอ้เขาขืนมาด้วยเนาะ
ประกาศครับสมัครแม่หวาน
พอว่าอัน
ต่อใส่ดีปะเบื้องนั้นเนาะ
อ๋อคือบ่มีหม้องซื้อเครื่องซื้อของ ใส่บาทเดียวจอดเลยบ่นี่เว้ย
ใส่ล้านหนึ่งก่อน ล้านหนึ่งอะบ่พอเนาะ
บ่พอบ่
บ่ไปหัน ไปหันพ่ออยู่
กลับบ่ได้บ่
แม่นแล้ว
กลับหัน
เอาเบิ่งใบมันใส่เก่าแสน
เออ เพราะว่าตะกี้ ตะกี้หันไปทาง
คนไทยยังบ่ฮอดสวรรค์
เพราะ
ฮอดซื่อๆเนาะ
เซโน
เพราะ ตอนมาเนี่ยเขาทางสวรรค์ออกมาผี
แม่นบ่
ไทยล้านหนึ่งสิเป็นเท่า ตอน
เออเนาะ
เมื่อบาทมันเมื่อ
นี้ร้อยสามสิบ
เออเออเนาะ
บาทมันแต่ก็มามากันมา
มิเตอร์มันสาเนาะพอมันสา
เออวันเดียว
เออ
พอวัน
มาเบิ่งกันมาสิได้จักลิตรเนาะพี่น้องล้านหนึ่ง มันล้านกีบ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะใส่น้ำมัน
ได้จะได้จะกินเลยซาดิสบ่
มากระแสนหนึ่ง
จากถ้าเบิ่งมันสิได้จักลิตร
เต็มตู้นะ เออเออ
สี่สิบหก สี่สิบหกลิตรเนาะ สี่สิบหกลิตรล้านหนึ่ง
ขยายมันใหญ่จังมันเป็นนี้เนาะ มึงมาจากบาทนะเรื่องว่าหาที่บาท
ได้สี่สิบหกลิตร อิหยัง
เนาะ
โอ้น้ำมันบ่
ไม่แพง
เออเนาะเขากะใส่แนวนั้นเนาะ
ขยายเนาะ
ไป เข้มขึ้นเลย
ได้ไป
เอาละแปดร้อยกว่ากิโลไป ไปออกเดินทางเลยตอนนี้สิบสิบโมงสิบเอ็ดนาที
ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะรถผ่าน
ชั่วโมงหนึ่งเลยหากะฮอด
นะผม
นครเมืองคง
ปกติรถเมล์เขาเนี่ยนะ สองชั่วโมงต่อสองร้อยผ่านไป
ไปพี่น้องแล้ว
สี่ชั่วโมง
เหาะรถกันมาสิฮอดจักโมงเนาะ
สี่ชั่วโมงต่อสองร้อย
มึงว่าก็ว่าบ่เกินในบ่ายโมงเขาหอด
เออนะ
บ่ายโมงสองโมงแล้ว
ประมาณสิบสองโมงปลายนะบ่ายโมงก็ฮอดละเจ็ดสิบกิโลหนึ่งนะครับ มาฮอดนี่คือว่าเนี่ย
บ้าซื้อรถเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบนะ
ร้อยเจ็ดสิบบ่
ร้อยเจ็ดสิบกิโล
แม่น <laughs> แสดงว่าอ่านผิดจ้ะ แต่นี่ไปร้อยร้อย
เจ็ดกิโลเจ็ดสิบกิโลครับบ่เทียบ
ร้อยเจ็ดสิบเนาะ
มาหน้าบ่สวรรค์นะเขต
ร้อยเจ็ดสิบกิโล
แต่หน้าฮะฮะแบกรถกูฮะ
เออ
ไปฮอดสวรรค์ก็เขตคือกันสองร้อยกับตัวครับ
สองร้อยเนาะ
เข่งๆอะไรดอด
สองร้อยแข็งๆ
ตอนนี้ไม่
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะฮอดปากซองพี่น้องใกล้แล้วเนาะอีกครึ่งชั่วโมงก็สิฮอดสวรรค์
ยังประมาณ
ประมาณ
เจ็ดแปดสิบกิโล
อ่า แม่นบ่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งจากสากันครับ
บ่ถึง เออ
ธรรมดา
ว่าไปนี่นะ
ไปไป
ฮอดปากซอง แล้วขี่ออกมาอันนี้ข้าวเดียวนึง ตอนมาหันกลางคืนขนาดขี่กลางคืน
อ๋อ
ข้าวเดียวฮอดปากซองที่แม่นไปสวรรค์
ไปนะ
บ่ไกลนะ ขี่รถก็ขี่ไว้ดอกร้อยหนึ่งประมาณ
เออไอ้
ด้วยหนึ่ง
ขี่รถแปดสิบ
<laughs> แม่นบ่
กี่ดอกเจ็ดสิบ
เดียวละเนาะสองตื่น ประชนน้ำเอียงตำรวจกักกับประชน
ไป
ตรวจการจับ
ไปต่อ ตอนนี้ฮอดแล้วเนาะพี่น้องบ่แม่นตัวเมืองสวรรค์อะไรนี่
กำลังเหาะ
กำลังไก่ชอดเนาะ
กำลังเขา
หอดนครไกรสอน
เข้าสู่นครไกรสอนแต่ว่าเราอยู่แถวนี้แหละ สิฮอดแหละ ตามที่อันนี้
จี พี เอส เหรอ
เจ พี เอส เออ
เรียกหน่อยจากอยู่หันครับ
ใช่ โอ้ เดี๋ยวเบิ่ง
นี่ดิ
เบิ่ง จีพีเอส
นี่นะคือ
นี่
ก่อนพี่น้อง
ออกมาหลัดออกเลย
ดอน
ฮะ
นี่หาดตัดผมสากดอน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
กายแล้ว
นี่จุดพักรถก็พักอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไกลเดี๋ยวจะทางเขาอยู่นี่ไปทางนั้น เดี๋ยวโทรหาแล้วก่อน
หอดเลยเนาะ
หอดได้หอดได้อะ
โอ้ทางเสียวมาเนาะ
นะ
กิ่งแวะเลี้ยงบ้าน
บ่ปิ้งแหว่ยังบ่อยากคัก ปิ้งนะพวกเครื่องในงัวหยัง
นี่เนาะพี่น้องอ้ายไอ้ตุ้ยเนาะไฟก็สิก็สิจื้อได้อีกแล้วเนาะ
อ๋อแล้วไปไหนตุ อ๋อจะบ้า
ที่เฮาไป หาเพิ่นอยู่ปากเสเนาะพี่น้อง เพิ่นมา
ไอ้น้อยบ่ได้มาบ่
มา
นั่นรถเอาไป
อ๋อ เป็ดเอาเป็ดมาเฮ็ดกินพี่น้อง แม่น หมอน้อย อันนี้คือไอ้ไส้เนาะที่เพิ่นกลับมาแต่อเมริกาคือกัน
มากับเมียแล้วก็ ไอ้แฟนก็ออกมาเลย
อ๋อ อันนี้เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีหยังให้ใช้ก็บอก โอ้แท้เราเลยนี่ อ๋อ หน่อยหน่อย
นอนจากบ้านยังบ่ทันได้นอนนี่
โอเค ขอบใจเด้อ อันนี้เพิ่นก็แต่งผ้าขาวออกมา ให้เนาะพี่น้อง ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ เอาไว้เอาลงไว้เลย อยากกินเพิ่นแดงมะขามมาให้กินเนาะ มาน้อยเพิ่นไปตัดผมเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ไปตัด ย่างไปตัดผม
มันน้อยกินแล้วเหรอ
ฮะ
น้อยกินแล้วเหรอเนาะ
บักซุกมันหอดใจแหละ
โทรหาว่าสู้ฮะ มันข่าวเบิ่งมาแหละ อ่านี่เว้ย
ว้า บาซุกบาซุก
ไงงงงเนี่ย
ตอนนี้เขาเขาไปกินข้าวกินน้ำอยู่เนาะเพิ่นก็
อืม หันว่าหันว่าไทยเอ้ย
แรงพระขาวพระหนามาให้กินพี่น้องเอ้ย เอากะมาหาของแห้ง
แม่นว่าแท้ฟังไทยว่าแท้
นี่เลยของแห้ง โอ้มันแพงไอ้ตัวนี้เนาะ
มันพักยังอยู่นี่เลย
ดาวสวัสดีสวัสดี
แถวแถวของมันแพง
มันแพงเนาะว้าวว้าวเลย
เอาไปราคาสามแสนปลายสองแสนน่ะ
จำจำปามึงซ้ำมาแล้วนะ
อ่ะ
แสนปลายเนาะ
แสนซะเออแสนหก
แสนหกโลเลยเนี่ย
ทำมาหน่อยดิ
สองแสนบาท
แม่นมาหน่อย
ฮะ
เออประมาณนั้น
นอนห้องห้อง
ประมาณแสนหกแสนแปดนี่แหละ
ตอนนี้สองแสน
แสนหกแสนแปด
เอาราคาสามสองแสนเลย นี่บ่แข่งคองอ่ะดอน สมกวางเธอแข่งคองเขา
ตรงนี้
ห้างกับบดีรู้เก็บของปากเสะเนาะ
เออ
มันถอดเมืองมัน
อ้าว
แม่นใช่ป่ะ ไปพ่อแหละ
เอางานบุญหนองพรรษา
บางหนึ่งนี่เด้ ส่งเรื่องเมื่อกี้เลย นี่ว่าหมองตัวมันอีกตอนเลย
ฮะ แค่นี้นะมันเห็นจัง
ไป
ไปหาโรงแรม
เออ
พญานาค
จะซื้อเรื่องพญานาคบ่ดอน
พวกตาลายเนาะสวรรค์เกียรติ
บ้านทุกวัน
พักอยู่วัดขอพักอยู่วัด
เดี๋ยวนี้
ไปเอาสู้กัน
มันจากไว้ได้ปะกันนี่ มันสิพามึงดอกมัน
ตอนนี้เราก็พอ
โอ้
โรงแรมไปเนาะพี่น้อง มินบ่
มีอาบสินะ
มินเนาะ
เลิกสื่อปากเลย
คือหนึ่งสองแสนพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวกันนะ อ๋อสองแสนนายมาแล้ว
มินเนี่ยวะ
อ่ามันก็คืนแล้วโทรศัพท์ดิ
โอ้มีแต่ตัดให้
เล็กน้อยเล็กน้อยนี่ล่ะ
เบิ่งอีก
เออ
มา
ที่ไหนห้องนะเอาเอ๊ะถือก่อนนะสิ ปิดคลิปก่อน
เด้เด้นายนายขึ้นหน้านาย
เอาบอก
ใช่คือบ่เห็นเป็นนายบ่ละ
อันนั้น เดี๋ยวเฮามาพักของเช้ายังเดี๋ยวแล้วก็เฮาสิออกไป เพื่อนเอ่อบ่อหน้าอยู่เนาะเพิ่นสิให้ไปเฮ็ดเป็ดเลือดปอกเลือดแป้งให้อยู่นะพี่น้องเนาะ
คือบ่เย็นบ่ยาก
ก็เฮามามื้อนี้ก็แม่นมา มางานอ้ายเพิ่นเนาะ
มาร่วมงาน
งาน แม่นมาอันนี้
แขก
แต่ว่าตอน
มันคือบ่เย็น
เป็นงานยังบ่รอนบ่ได้ถ่ายหรอกเนาะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเบิ่งหรอกเนาะมีแต่ว่า
แล้วเอาพัดลมขึ้นบ่ได้
มื้อนี้มาสวรรค์เนาะพี่น้องเทื่อกับนอนคืนเดียวเนาะพี่น้องบ่แม่นสองคืนเนาะ
พัดลม
ที่แรกว่าสิสองคืน
ต้องเบิ่งเบิ่งตัวจริงคือกันมันจะเป็นแนวใดแนวใดนะ
เพราะว่าอ้ายเพิ่นว่า อันนั้น งานแล้วแต่เช้าแล้วว่างานแล้วแต่เช้าเนาะก็คันว่านี่เฮาก็สิเมื่อออกเมื่อเด้อนะมื้ออื่นเช้าเนาะ ไปเนาะพี่น้องเฮาสิได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้พอกันในพี่หน้าเด้อมื้อนี้อยู่สวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ ไป
แม่น
สบายดี
ไป